เรามาดูในส่วนต่อไปนะครับ ใน Operation ที่แล้วนะครับ เราใช้ในส่วนของความสามารถของ Contour Rough นะครับ กัดหยาบนะครับ ใน Area ส่วนใหญ่นะครับ แต่ในการกัดหยาบนะครับ อาจจะมีหลาย ๆ กรณีที่เราใช้ tool ที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็อาจจะมีบาง Area ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ในส่วนของตัว SolidCAM นะครับ ก็จะมีในส่วนของความสามารถของโมดูล Rest Rough นะครับ จะอยู่ในความสามารถของ HSR นะครับ เราสามารถทำการ Save and Copy นะครับ Copy ในส่วนของ Parameter นะครับ เราสามารถเปลี่ยนในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ เป็น Rest Rough นะครับ เทคโนโลยีนะครับ คงเป็น default นะครับ ในส่วนของ tool นะครับ ในการใช้ในส่วนของ Rest Rough ต้องใช้ tool ที่มีขนาดเล็กกว่า operation แรกนะครับ เพื่อที่ตัวโปรแกรมสามารถจะ reference นะครับ หาในส่วนของเนื้อ material ที่ยังหลงเหลืออยู่ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเป็นอ่าเป็น bull nose นะครับ diameter นะครับ แปด มิลนะครับ จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับกด select นะครับ ในส่วนของ feed speed ในงานจริงต้องปรับให้เหมาะสมนะครับ ในส่วนของ constant boundary นะครับ อิงตาม default นะครับของ operation แรกนะครับ ในส่วนของ path นะครับ อิงตามเงื่อนไขนะครับที่เรา copy มานะครับ ในส่วนของ step down ปรับให้เหมาะสมกับความสามารถของ tool นะครับ อันนี้ผมใส่คร่าวๆที่ หนึ่ง มิลนะครับ step down หนึ่ง มิลผม start จากด้านนอกนะครับ แล้วก็ทำการ calculate ในส่วนของความสามารถนี้นะครับ เขาจะหาในส่วนของ area นะครับที่ operation แรกนะครับ tool ที่ operation แรกเนี่ยเข้าไม่ถึงนะครับ ตัวความสามารถนี้จะหาตำแหน่งที่หลงเหลือนั้นๆให้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถจะดูในส่วนของ toolpath นะครับ toolpath ที่สร้าง toolpath จะถูกสร้างขึ้นนะครับ แค่บริเวณนะครับ area ที่ tool ของ operation แรกเข้าไม่ถึงนะครับ ตัวตัวความสามารถนี้ก็จะสร้างในส่วนของ toolpath ตรงตำแหน่งนั้นๆให้นะครับ ลอง เราลอง simulate ดูนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับ toolpath นะครับ ก็จะกินแค่ area นะครับ ที่ tool แรกเข้าไม่ถึง อันนี้ก็จะช่วยนะครับให้ทาง user นะครับทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความสามารถของ Operation HSR นะครับ ในส่วนของความสามารถ Rest Rough นะครับ